ห้ามหาสมัยสูตรเอวัเมสุตังเอกางสมัมมยังพระครวาสกเกสุวิหารตีกปีวัตุสมิงมหาวเนมหาตาพิขุสังเคนะสัตทิงปัญจามัตเตหิพิขุสเตหีสัเพเเหวะอระหันเต,ห,ต,ตหีทศาหีจะโลกธาตุหีเทวตาเยผูเยนะสันติสันนิปติตาหนติโหติพระคววนตั้งทัศะนายยะพิคุนางสัน สังคันจากอัทโขจะตตุนนางสุทธวาสักกายนางเทวานางเอตัสสาออยังโขภควาสักเกสุวิหารติกกัปีละวัฒสมิงมหาวเนีมหาตาพิขุสังเคนะสัตทิงปัญจามาเตหิพิขุสยเ,เตหิสพเพหิวะอรหันเตหิทัสสาหิจโลกฐาตุหิเทวตา ยยเยผุเยนะสันนิปติปตาโหติพระควันตังทัศนายะพีขูสขารัจัดยันนูนะแมยามปีเยนะพระควาเตนุปสัสสังกามเยมานะอุปสังกม,มัจวาพระครวตุสันติเกปัญเจก,กาคาถาภาเสยามาติอัชโขตาเทวตาเสยยาป,ปีนามะพระวะปริสศสันมินชิตังวาพาหังภาษาเสายยะภาษาริตังวา พระหังสมันเฉยยะอวมเมวะสุทธาวะเสสูเทเวสุอัตตราหิตาภวะโตภุริปุระตูปุปาติระหังสูอัตขูตาเทวตาพระวันตังอภิวาเทวตาเอกัมมันตังอัดถังสูเอกัมมันตังทิตาขูเอกาเทวตาพระขาวโตสันตินเกอิมังคาถาอาาสี มหาสมุยูปวานาสมิงเทกาเทวกายาสมาคตาอาคัมตามหาอิมังธรรมสามายังทักขิเตเยนวะอปาราชิตาสังติอธาควัวป,ปราเทวตาพระขวะโตสันติเกอิมังคาถาอาภาสิตัตระพิขโวสมาทยาหังสุจิตตังอุตโนอุชูกะมะกังสุสาระ ทีวะเนตานิคาหิตวาอินทริยานิรักขันติปันทิตาติอิทะคูอัปปราเทวตาภะควโตวสันติเกอิมังคาถาอภาัสสีจิตวาคีรังจิตวาะปรีคังอิทะคีรังโอหัจจะมณีชาเตจารันติสุทธาวิมาราจะคุมาติสุธันตาสุสุนะคติอัทะคูปราเทวตาภะควโตวสันติเกอิมังอักคาถาอภาัสสีเยเกจิพุทธังสารนางคเต เีนเตขคมัสสันติอปาเยกาภูมิงนนเตคมัสสันติอากาภูมิงปหายามาสังเทหังเทวกายางปุระปูเรสันติหิอทาโคภะคะวาพิโคอมันเตสิเยผูเยนะพิขุทัสสุโลกาตูสุเทวตาฉันนิปติตาโหตุตถาขตังทัสสานายังพิขุสังคันจะเยปิ เตพิขเวเอเฮสุงสตีมัททานางังอรหันตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิพระขวันตานางเอเตปรมเยว,วะเทวตาสันนิปฏติตาเอเฮสังเสยยาทป,ปิไมหังอเตระหิเยปิเตพิขเวพระวิสันติยาทา คติมัทนังอรหันโตสัม,มาสัมพุทธ,ธาเตสมปีพระควันตาเอตาประมาเยวะเทวตาสันนิปติตาพวสันติเศยยาปาติไมหังเอติเอตาเรหีอจิขิสาม,มิพิขเวเพวกายางนามิกิตายัสสัมมิพิกเวเทวนากายางนามานิเทสิสามิพิขเวเทวนากายางนามานิทัสมมเเาาง,งสุนาถะ สาธุกังมานาสะสิกะระะภาษามีตีอวันพันติโตเคพิกขุพภะควตัตโตปัจจโสสุงภะคว,ตวัตเตอเตทัาจาขูสิโลกันมนุสกามิยัตถะภูม,มิาตาัสสติตายสิตาคิรีคัมพาระรังปัตาตาตาสมาหิตาภูตุสีหันแล,ลีนารูมาหังสาสัมพูพิโน โอทาตามะนาสาสุทาวิปัสสันตินมาวิลาพินโยปจัจจะสติยัตวาวาวเนกปิละวะัตเวตาโตอามันตยะยัชถาสาวเกสาร,รเนรเตเทวตากายาอภิกันตาเตวิชานถาภิกขวูเตจ่าอาจตับปรมารกกุงสัตวาพุทธศัก์ศาสนางังเตสัมปาระหุดยาณังมะนะ นักสารนักทัศนังกับเปีกเกสามาจังทุกขังสหสังอัตฐสตตริงสตาเอกะส,สหัสานางอมนัสานมัตถุสัทสียงอัปีเกนันตมัตถะขงที่สาสามาพุทธาอาหุงตันจะสัพพังอภิญญาวิหางวตตวาจักขุมาตะโตอมันติสัทธวาสารเกสรณีรติ วากายาอภิกันตาเทวชินารพิกวูเยวูหังกติเยตเยสวาคิลาปโตสัตวเวสหายักขาภูมากปีรัตถวาอุทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัตสีโนโมทมานาภิกกรรมุภิกุนางสามิติงวะนางเทศถาเววตายักขาณัตติวันโนทิมันโตชุติมันโตวันนายันโดยสัตสีโนโมทมานาภิกกรรมุภิกุนางสามิติงวะนางสัตตาคิลา ติสหัสสายขานานตาวันโนอิทิมนโตชุติมันโวนนาวันโตยสัจสิโนโมทมานาพภิกรรมุพิคุณังสามิติงวนางอิเจเตโสรัสาสหัสสายขานานตะวันโนวันนีโหนอิทิมนโตชุติมันโตวนนาวันโตยสัจสิโสโมทมานาพภิกรรมุพิคุณังสามิติมวนาง เวสามิตาปัญจสตายะขานันตาวานิโนอิธิมันโตชุติมโนวนาวันโตยะสัตสีโนโมทมานาภิกกรรมพิ่ขุนังสามิตรีวานังกุมพิโรราชาคหิโกเวปุรัสสานิเวสพินยูนางสตสหังสัตยะขานังปยิรุปปาสติกุมพิโรราชาคหิโกส ปาขาสมิติิงวนังปุริมันจัตทิสังราชาทารัตโถปัสาสติคัมภาทางาอธิธปติมหาราชายัสสัจโสกุลตปิตาสะพะโวบอ,อินทนามามหาพลาอินทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสัสจีโสยัสสัจีโนโมโทมานาะพภิกามุพี่คุูนางสมิติิงวนังระคีนันจัตทิสังราชาวิรโรห์โตปัสาสติกุมพันธานาอธิปติมหาราชายัสสัจิโส พุทธปีตัสาะพะกขวอินทมานามหนพลาอยู่ที่มันโตชุติมันโดวันะมันโตยะสัจสีโนโมธมานาพิกรรมพิคุนางสมิติงว่านางบัญชิมันใจที่สังราชาวิปูปะโคภาษาสตินาคานางอธิปติมหาราชายะสัจสิโสพุทธปีติตัดสาพักขวูิจินามามหาพลาอิทิมันโตชุตินาชุติมันโตวันะวันโตยะสัจสิโนโมธมานาพิกรรมที่คุวนาง อุตรันจาที่สังราชากูเวโรตับปาัสสาะสติยักขนานังอธิปติมหาราชายาสัตสีโสพุทธปิตัสสะพักกูอินทนามามหาพัทลาอิทิมันโตชุติมันโตว,วนโวันโตยาสัตสีโนโมทมานาพิกามูพิกูนางสม,มิติงวนางปุริมัทีสังทัตตะรัตโถติขิเนนิวิรุธหกูปัญชิมีนาวิรูปกขูคูเมโรอุตรานที่สังจัตตโร เตมหาราชาสมันตาจัตุรุทิสาทันทรมนาอัทังสูเวนากปิรัตเวเตสังมายาวิโนทัสาอาคูวันจานิการสถามายาคูเพนทุเวเตนทุวิตูจัวิตุตสหจันทโนกมโมสิโธจักกันนุมันทุนิมันทุจัตปนาโทอัปปมันดูจักเทวสุตโตจมาตริเจตจัสโนจักขับทันปู นาโรราชาชนโนสโพูอาคูปันตสิโคเจติมพาร,รุสุริยวันจัสสา,าเอิเตจันจัปนา,าราชโนคำพัทาสหราชิโมทิมดัวพิการมูพิขุนางสามิติมมะนังอาตาคูนาชคานาคูเวสาสหาตัตจัจสากากมพาสลักอาคูปายาสหญา,าติพิการมูทัตตาลัทธาจาอาคูยสัสสินุเอราวันูมหานงโคเซลปาคะสามิติมมะนางเยนา พรีชาสหาสาัสหาฮารันติทัพพิทิชาปก,กิิวิตจักคูเวหายุสาเตวะนามัชาปัตตาจิตลาสุปันาอิติเตชะนิมาพยันธานาคาราชานมหาสุปนนเดมาศพีพุทธาสันหาหิวจาจะอุปยันตานาคาสุปนนสัตติงกุมภาพุทธาทิตวาหาัตถีสุมยังูทางอิสาสตาพัตารวัสเต ที่มันตัวาาสัสสีโศกกาละกัญชามหาพิสาอัสนะธานาเวสาเวปจิตตาสุจิตติจะปะมหาโรโทนัม,มุจีสหสตันจัปพลิปุตตานางังสพเพเวโรจมก,กาสัตยิตวาพระลังศีนางราหุพัฒบังปขาขมุงสมมยุธนังพระทันตีพี่คุนางสามิตินวนงังอาปูจเทปทวีจัปเ,เ,เววตจวุตทาขมุงวรุณาวรุณาเทวาสูมาตยา,าสหา เมตตาการุณากายิกาอาคูเทวายาสัสสิโนเตเสเตทัศเถกายสาสเพน,นานตะวันนิโนอิทิมโตชุติมนโ,นนนโนวะนัยน้อยสาสสิโนโมธมานาพิกรัรมพิขุนางสามิติงวะนางเว็นทูจจเทวาสหรีจัตอสมาจะตถุยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุริขันติสุริยะสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุเรกตา กิตาณิปุริกิตตวาคูมัณฑปลานหากาวัสุนางวัตีงงเศวงมเศโถสก,กุป,ปะปุริทัตโถสเตสเทกากายาสะเพหนาน้าตะวันนิโนอิทิมตัวชุติมโนวันนั้น,นตัวเจ้าสิโนโม,นสสนมทมานาภิกามุพิขุนางสาม,มิติวงวันางอาทาคูสหะภูเทวาชรคาริทาอาริลักกาจโกโรชาขุมมาปุ พาสิโนวารุณาสหัธรรมาจะอุตตจัอเนินชกาสุราริจายุอาคูวาสุเนสุเทเสตากายาสาเพน,าน,าน,นันติวันูอีทิมันตุชุติมันตุวันาวันตุมุธมานาภิกัรรมภิกขุนังสมิติมนังสมานา มหาสมานามานุสามนุษยสาตามาคิฐาปตุษาอาคูอาคูปันทิสักกาอาูพาดาตูเทยาเจวายเยจโรหิตาวสินุปราคามหาปราคาอาคูเทวยสัสสินุเทเสตสักกากายาสเพดนัตตวันนิโนท,ท,ที่มันโตชุติมโนยัสาัจินโนโมทามานพิการมุพิพคุนางสมิติมุนางสุกากาุมหารุนาอาคูเนะคะสห อาถูหาพระโมคาะคูเทวะวิจักขณาปิามัตตาหาราข้าจามสิกาจยัสิโนทานักยาโคปชุนูอยทิสาภิกสติทศเสตสกาสัฟีนานตตะวณูที่ม uh, ันตัวชุติมันตัวนวันตุยสสิโนโมทมานาอภิกรรมุพีคุณังสมิติมุนังเขมิยาตุสิตายามากาทเกจยัสสิโนลามพิตากลารามาสิทฐานชนิมาจะอาสาวา นิโมนิติโนอาคูอาคูปารณิมิตาทศิตาทศิตากายาสัพเพน,นตตะวันนิโนอิทิมตโตชติมันตวนนวันตโตยะสาัจสิโนโมทมานาพิกามูงพี่ขุนางสม,มิติงวันังสัตเทตาเวทากายาสัพเพน,นตตะวันนนามันตะเวนะอาฉันสูงเยจันเจสถิสาสหาปะปวิทัชาติมังกีรังโอระตินัมัสสวังที่เคโมตลังนาขังจันทวังอสิตานัง พระติมัตโตจัปุตตาอิทิมัตโตสหะสานังกุมาโรติโจสจัตสซมาชมิติมานังสะมัณนาาโรการมหาพิติสติอุปันนิยุติมัตโตพิสมากายุยสัสสิโสทัสิเตอัสสะาคูปะจัตวาสาวัติโนเตสัญจามัจจตุอาคาหาริตุปริวัติตเตจสัสเพพิกันตาสินเทเทวาสมัตเกมะราเสนาพิก อภิกรรมิปัจจักันหามัตถิเอทะกันหาถะพันทะราเคนาพันมัตถุวสัมตาปริฎีเรทามาวูมันจิตตโกจินังอิติตัจาสมหาเสนกขณะเสนาอภเพสยิปณนนินาตลามหาทิสารนางกะตะวังพีวังยะถาเมโทโวนังวิสิกตตทาวัติสังเกยอายะวสีตันจะสสภะพิญญา ทวติจักุมาตติโมสัทธาสาวสรวดีสารณีมารสีนาพิกันตาเตวิชนถา,าพิกเตจะอัปปมกรุงสัตวาพุทธศาสานาวิตเรคิหิปกมุงเนสังลูมปิอันเชยุงสัพเพวิตสังคมิพายตาติตยสัสติโนโมทันตาสหภูเตหิสาวากาเตชนสุทติ หกธรรมจักรกับวัฒนสูตรเอวามเมสุตรต่งเอกรรมสมมัญพระกวาปารานสียาวิหาร,รติเสปตยหิมิคาทเยตจักโขพกรกวาปัญจพิคเยยามันตตสีทวีพิคเวอันตาปฏิเจนะ เสภเดชตันพาโยจายังกาเมงกสสขันโยหนีมีคำคำโมกุนิคูอริยสัจอริโยอัตถาสันหิโตโยจานังอริยกิระโมโดโยโคตุโกอนิยริโยอนัสสันหิโกเอติพิสวอุทานโอเอนติอนุปคัมมะมัจจิมาปฏิมาตาเตนะอภิญญพุทธาจักขุ่กรณียา ยาการณีอุปสมายะอภินยะสัมพูทายะนิพายะสังกัตติกตมาจะสมาพิกเวจะมิมาปัตตวาอภิสัมพุทธาจกขูกรณียาการณีอุปสมายะอภินยะสัมพูทานิพายะสังกัตติอัตเมยะอริยอัคคติโคมันโขเสยยาทิทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกปูสัมมาวจจะสัมมามันเตสัมมาอาชีวสัมมาวายุสัมมาสติสัมมาสมาธิอัตตวโสพิกกเวมัจิ ตะาตถาเตนะอภิสัมพุทธาจากขุกการณียานะการณีอุปัสัตมายอาอภิญญาสามโมทยานิพานสังวัตติอีทางโขปนาพิคเวทุกของอริยสัจจา์ชาติปิทุกขะชะระณะทุกขะ อินรติทุกขังสารเนปฏิวัตุคาโทมนุสุปายาสปิทุกขาอปิเยหิสัปายโยโคทุกขภิเยหิผู้ปโยโคทุกขยามปฏินัลปฏิตัมปีทุกขังสกิเตหิปัจจะนิขันธาทุกขาทังโขปนัสพีกะเวทุกขาสัตยโอริยสัจจายานันตานโหนปโนโรภิกวานันทาสตาตตระตัตพิมีเสยญทิฏฐังกรรมตันหาภะควันตันหาวิ วตานาอีทางโขปนาพีกขเวทุกขกโลทรียสจังโยตัสเตวัตานานะฉันนี่โลทจตภิสคกูมิตรอยโรอีทางโขปนาพีกขเวทุกขารอมิ ปฏิปทาอริยสัจจังอริยอริยอธิคโมโศยอาทิทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสัพพโกสัมมาวจจะสัมมาวันตุสัมมชิตสัมมายโมสัมมสติสัมมอิทัณทุขังอริยสันติมีภิกขวีบุพีอนุตัสติตามีสุจักขังสุทัปติญาณุทัปปิปัญญาอุทัปปิอุสิชาวทัปปิถีอาโลโกทัปปิตังโคปนิธัง ทุกขังอริยสัจจังปริญยยันติเมพิกเวบุเพอนุนุสเตสุธรรมเมสุจักขังสุรัตปฏิยานังรัตปฏิปัญญารัตปฏิวิชาวรัตปฏิอาโลโกรัตปฏิตังโขปนิธังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเมพิกเวบุเพอนุนะสุเตตุสุธรรมเมสุจักขังสุรัตปฏิยานังรัปฏิปัญญารัปฏิวิชาวรัปฏิอาโลโกรัปฏิอีทังทุกขัสมามุทะยอริยสัจจันติเมพิกเวบุเพ อนันสติธรรมมีสุจากขังสุตอนัตปทายานังุทธปฏิยัญญาุทธปฏิวิชาวุทปฏิอาโลโกุทปฏิตังโขุทปฏิทุขขาสมุทายุอริยสัจจังปัญหาตัมพันติเมพิกเวบุพเพอนัโนสติสุตเจสุธรรมมีสุจากขังอุทปฏิยานังุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาวุทธปฏิอาโลโกุทปฏิตังโขปณิธานทุกขาสมุทายอริยสัจจันติปหิตติติเมพิกเวบุพเพ อนานวุสติธรรมเมสุดจักขังสูญญาณังอุทธปิฏิอุทธปิฏิวิชาอุทธปิฏิอาโลโก้ทัทธปิอิทังทุกขาริยสัจจันติเมพิคเวบุพพอันานวุสติธรรมเมสุดจักขังสูญทัธปิฏิปัญญาอุทธปิฏิวิชาวทัธปิฏิอาโลโก้ทัธปิฏิตังโขปนิธังทุกขังโกรธวริยสัจฉันติตัพันติเมพิคเวบุพพอันนุสนติธรรมเมสุดจักขังสูทัธปิฏิญานังอุทธปิฏิ ปัญญาอุทัศปฏิวิชาวทัศปฏิอารโกูทัศปฏิตังโกปณิธังทุกขะอริยสัจฉิตฉิตกันติเมพิคเวบุเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุตจักังสุทัศปิญานังทัศปฏิปัญญาทัศปฏิวิชาวทัศปฏิอารโกูทัศปฏิอีทางทุกขะนี่ละคารปฏิธาอริยสัจจันติเมพิคเวบุเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุตจักังสุไอทัศปฏิญานังทัศปฏิปัญญาทัศปฏิวิชาวทัศปฏิอารโกูอทัศปฏิตังโกปณิธังทุก ทุกนีขค่ะโลคามีนีปฏิปทาอริยสัจจังภาวันตัพันติเมพิคเว,วเบุเพออน,นัณุนสุเตสุธรมเมสุจากังอุทธปฏิญาณอุทปฏิปัญญาอุทธปฏิวิชาวอุทปฏิอาโรโกอุทธปฏิตังขโพปนิทานรูปกังโลทาคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวนนันติเมพิขเวบุเพออนัณุสุเตสุธรมเมสุจากังสุอุทปฏิญาณอุทธปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทธปฏิอารโกอุทปฏิ ยาวกีวันจะมีพิคเวอุเมสุจตูสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวันตังทวีทังสากาลังยาถาพุตังยาทัศนังนัสุวันติอหูสีเนวตาหังพิคเวสัทีวโกโลเกศลมาศลมมกีสัตสัมภามิยาประชาสตีวนุสายะอนุตริสัมมาผูติงสัมมาพิโตปัญจเสียงยตูจักโอมีพิคเวอิเมสุจตูสุอริยสัจเจสุ อม,มติปริตันติทวาสกานังยาถาภูตังยาทัสนางอวิเธรรมอหุสิอัถาพิกเวสเทโกเลเกสัมระเกสัมระเกสัมมะนิยาปัญญาสเทวะมนุษายะาอนุตตะลาสัมมาภูติงอภิโทติงปัญจสิงนันจปณีทัสสะอุะติอุปาเมติอายะอัญชิชาตินันทินา วติอเทมาวตูภควาอัตนาปัจัททิยาพี่ครูภควตูปฏิติอิพินางทุมอมิจัปปนะเวทสนิอตุธรรมะจุขุงจักขุงอุทปธียังกีสุเมยังธรรมังสัมปตินิภูมันติปฏิติจากภควาธรรมเมกิภุมพาเทวาสภารเวสุเอตัมเมภควาพระราชียงอปจิตเนปิขายเยอุตนารังธรรมบงจักกรบังปวติตังอับระปฏิยังสารณีนาพมณีนาวาเทิเวนะ มาเรนาวาเกจินาโรกาสเมนติคุมพานังเทวนาสัตรวังสัตราวะจตุมหาราชิกาเทวนาสัตราวะวีสุงจตุมหาราชิกานังเทวนาสัตราวังสตราวะทวิตาเทวเทสวังสตรวังวีสุงทวตาสานังเทวนาสัตรวังสัตราวะยามาเทสัตราวะวีสุงยามานังเทวนาสัตรวังนังเทวสัตวาวะวีสุง ตุสิตานังเทวตังสุตังสิทวานิจตวารติเทวนางสัรตมังโนสาวีสูงนิมานารติเทวนางสูตรตางสัตวาปริณาปัสตีวิเวาสัตถมานุสาวีสูงปรินิมามติวัสังมตีนางเทวนางสัตวาสัตวามปานนิกาเทวตาสมามิสูงอตวาปตตาเทรมายสียังอิศิปตานีมิขเทเยตารังธรรมจากกับปฏิตังอิทธะตวัตติยังสมานีนัวาปะมาณีนันวาเทวนาวามปรีนาวาพระมาวาเีจั วาโลกมินติอิตตีฆเนนะตมหุตยนะยาภวะโลกัสตุอัตคันชีอัยยาจัตสันนิสีโลคตุสัมกัมปีสัมกัมปีสัมกัมปวทธอุปมาโนจะโลอาภุสุโลเกอติหงสีติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัตคูภะควาอุทามิบุทานิสีอัญญสีวัตตภูโกนทันยูัญญสีวัตตะภูทันยุติอิตาังอัจจเมีตุกูทันยสะ อัญญากุลทัญญัตวนะตันวัวะนามังอโหสิติ